บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ติดตามนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับในระดับชั้น ม.สี่ นะครับก็ในหัวข้อต่อไปนี้ก็จะเป็นขบวนการเชิงวิศวกรรมนะครับนะ ก่อนอื่นนั้นเนี่ยนะครับก็ให้นักเรียนนะครับเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารเพื่อที่จะอ่านเพิ่มเติมนะครับอ่านประกอบนะครับนอกเหนือจากที่ครูได้ อธิบายนะครับในคลิปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะนะไม่ให้คลิปวิดีโอนั้นยาวจนเกินไปนะครับก็จะต้องให้นักเรียนเนี่ยอ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับจากเอกสารที่ครูได้ให้ไปแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่ะเราก็ลงมาเปิดดูนะครับเอกสารนะ อ่าเมื่อนักเรียนกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้นักเรียนกดไปที่เปิดนะครับ อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ อ่าก็จะได้เอกสารขึ้นมานะครับ นะ อ่า ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการเชิงวิศวกรรมนะครับขบวนการเชิงวิศวกรรมนะครับเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ นะ กระบวนการ นะออกแบบเชิงวิศวกรรมกับการแก้ปัญหานะครับนะ การออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยมีสองส่วนนะครับนะก็คือส่วนที่ใช้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้เป็นประโยชน์กับส่วนที่ออกแบบเพื่อให้ได้ ผลงานตามที่ต้องการนะครับเพื่อให้ได้คำตอบที่ ที่ดีที่สุดและเกิดเป็นเทคโนโลยีเห็นไหมครับนะการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยก็เป็นการเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์บวกกับคณิตศาสตร์และก็ได้เป็นเทคโนโลยีขึ้นมานะครับได้เป็นเทคโนโลยีขึ้นมานะ ใน เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะอยู่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับเรื่องของ นะการกลไกอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ในระดับสูงๆต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงเนื้อหาเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยเราได้เรียนรู้มาแล้วว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็คือสิ่งที่ มีขบวนการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับมนุษย์มีความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซักผ้านะครับเราก็ได้คิดเทคโนโลยีขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านั่นเองนะมนุษย์มีความต้องการนะในเรื่องของการที่จะ ติดตามข่าวสารจากที่ต่างๆนะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะเราก็ดูข่าวสารได้ผ่านทางโทรทัศน์นะนี่ตลอดจนการสื่อสารในรูปแบบที่เราใช้มือถือในการสื่อสารกันนะครับนะ ทีนี้ครับเรามาดูนะ นะ ขบวนการออกแบบนะทางวิศวกรรมนะครับคือ กระบวนการคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่เป็นระบบเน้นการทำซ้ำ เพื่อหาทางออกที่ตอบโจทย์นะกับความต้องการของมนุษย์นะ นะก็จะมีหลักการอยู่ดังนี้นะครับคร่าวๆก็คือหนึ่งจะต้องมีการระบุปัญหาหรือความต้องการนะปัญหาคืออะไรความต้องการของเราคืออะไร นะ นะ ในกระบวนการนี้ก็จะอยู่ในตัวป้อนเราก็ใส่ตัวป้อนนะใส่ปัญหาความต้องการเข้าไปนะแล้วก็จะมาถึงขบวนการเขาเรียกว่าเป็นขบวนการโปรเซสนะครับก็คือมีการระดมความคิดและหาวิธีการแก้ปัญหานะมีขบวนการออกมาเมื่อมีขบวนการออกมาก็จะได้ถึงผลลัพธ์นะผลลัพธ์ก็คือเทคโนโลยีที่สร้างสรรค์ออกมาเพื่อแก้ปัญหานั่นเองนะครับ นะแล้วก็ตอบแล้วก็เมื่อเราใช้เทคโนโลยีก็แน่นอนครับว่าจะมีต้องมีผลสะท้อนกลับนะก็คือผลตอบตอบรับนะ เช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่า นะเรา มีความต้องการที่จะซักผ้าให้นะได้รวดเร็วขึ้นนะเราก็นะมีตัวป้อนก็คือปัญหาในเรื่องของการซักผ้าเราก็ผลิตนะมีขบวนการในการสร้าง เครื่องซักผ้าขึ้นมานะทีนี้เมื่อเราใช้เครื่องซักผ้าแล้วแน่นอนครับว่ามันก็จะต้องมีผลตอบตอบรับนะเช่นดีมากเลยนะ มีความสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับเหล่านี้เป็นต้นนั่นเองนะครับทีนี้นะครับนะ เรามาดูฝั่งการทำซ้ำนะครับนะ ก็คือการเรียนรู้จากการทดลองปรับและพัฒนาแนวคิดแล้วทำการทดลองซ้ำเพื่อหาทางออกที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็มีทั้งเครื่องซักผ้าและก็ในเครื่องซักผ้าเนี่ยก็มีทั้งระบบ อบรีดนะครับก็คือเรานะครับซักแล้วก็ อบให้แห้งแล้วก็สามารถรีดออกมาใช้ได้เลยนะนะนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นการทำซ้ำเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเทคโนโลยีก็เลยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนะครับเพราะว่าความต้องการของมนุษย์เองเนี่ยก็ไม่ได้หยุดอยู่นะครับที่เดิมนั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูความแตกต่างของขบวนการทางวิศวกรรมและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนเรียน วิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนักเรียนก็น่าจะเคย นะครับผ่านขบวนการทางวิทยาศาสตร์มาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่านะระหว่างขบวนการทางวิศวกรรมกับขบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะมันมันต่างกันอย่างไรนะครับ นะก็พอที่จะดูได้นะครับพอประมาณนี้นะครับนะถ้าเป็นขบวนการทางวิศวกรรมเนี่ยก็จะมองหาปัญหาหรือว่าโอกาสนะ อ่าแล้วก็ทำการวิทำการวิจัยนี่นะทำการวิจัยว่าปัญหาหรือว่าโอกาสเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยที่จะผลิตเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดทำการวิจัยเกี่ยวกับความต้องการต่างๆนะ แล้วก็มาวางแผนนะแล้วก็สร้างต้นแบบนะข้ามสร้างต้นแบบนะสร้างต้นแบบว่าเป็นโมเดลนั่นเองแล้วก็ทดสอบต้นแบบแล้วก็ วางจำหน่ายนะครับวางจำหน่ายนะนี่คือ นะผลลัพธ์ที่สำคัญนะในนะการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้น เราก็จะเริ่มจากตั้งคำถาม พอตั้งคำถามแล้วทำคำทำการวิจัยเหมือนกันนะแล้วก็มาตั้งสมมติฐานว่า มันจะเป็นเกิดสาเหตุมาจากอะไรก็คือเป็นการคาดเดาคำตอบล่วงหน้านะแล้วก็มาทำการทดลองเมื่อทดลองเสร็จแล้วประเมินผลนะประเมินผลแล้วก็ไปดูนะว่ามันตรงกับสมมติฐานที่เราเนี่ยตั้งไว้หรือไม่นะครับแล้วก็ทำการสรุปผลนั่นเองนะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างกระบวนการ ทางกระบวนการออกแบบทางวิศวกรรมกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คร่าวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวป้อนนะครับตัวป้อน กระบวนการทางวิศวกรรมนะครับเริ่มต้นนะที่การกำเนิดนิยามของปัญหาระบุปัญหาหรือความต้องการนะครับ นะจะต้องเป็นกระบวนการที่เน้นนะมุมมองแบบ outside in นะครับหรือการมองปัญหา จากมุมผู้บริโภคนะมากกว่ามองแบบ inside out นะครับหรือมองมองจากผู้สร้างเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับดังเป็นภาพเมื่อนี้นะครับก็คือจะมองมองที่กลุ่มเป้าหมาย นะมองว่าเราสร้างเทคโนโลยีไปเนี่ยนะตอบสนองความต้องการของใครนั่นเองนะครับ นะ ต่อมาในกระบวนการ process นะในกระบวนการ process เนี่ยหรือว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเขาก็จะเน้นนะเน้น ปริมาณมากกว่าคุณภาพนะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้นะต่อยอดได้นะแล้วก็เลือกวิธีแก้ปัญหาโดยคำนึงถึงผลลัพธ์นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวนะอ่านเพิ่มเติมนะครับในเอกสารที่ครูได้ให้ไว้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการระดมสมองหรือว่าวิธีการระดมความคิดเนี่ยเขาก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการสร้าง mind map นะครับดังในตัวอย่างนะ หรือว่าจะเป็นนะการคิดตามทฤษฎีหมวกหกใบนะครับนะหรือว่าจะเป็นการสร้างแผนแผนภูมินะครับนะ อ่าทีนี้ในเนื้อหานี้เนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการคิดตามทฤษฎีหมวกหกใบนะครับนะ ก็จะมีหมวกสีขาวสีแดงสีดำสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะ สีขาวนี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ นะคิดถึงข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงต่างๆสีแดงก็คือความรู้สึกและสัญชาตญาณนะสีดำนี่ก็คือมองข้อบกพร่องข้อเสียนะจุดอ่อนต่างๆสีเหลืองเนี่ยก็คือการคิดในแง่บวกนะครับคิดถึงคุณค่าและก็สิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับสีเขียวเนี่ยนะก็นะก็คือแนวคิดใหม่ๆนะครับนะแนวคิดใหม่ๆนะเรื่องของการ ออกแบบความคิดสร้างสรรค์ต่างๆแล้วก็สีฟ้าเนี่ยเกี่ยวกับกระบวนในการจัดการกระบวนการคิดนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็จะได้เนี่ยผลลัพธ์ขึ้นมานะครับอ่านะครับทีนี้ นะครับครูก็จะต้องฝากให้นักเรียนเนี่ยนะไปอ่านเพิ่มเติมนะครับในเอกสารที่ครู ไว้ ทิ้งไว้ให้ในระบบเนี่ยก็ฝากอ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับเมื่อนักเรียนอ่านเพิ่มเติมแล้วนะครับ นักเรียนก็เข้าระบบนะครับนักเรียนก็เข้าระบบนี่นะครับ เข้าระบบ นี่นะครับอย่าลืมนะครับไปอ่านเพิ่มเติมในเอกสารด้วยนะครับอ่านเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่า นะจะอธิบายทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลามันก็จะเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนไปอ่านด้วยนะครับก็เป็นการสรุปไว้ให้แล้วนะครับในเนื้อหาเนี่ยเป็นการสรุปไว้ให้แล้วนะ เมื่อนักเรียนศึกษา นะครับนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาทำแบบฝึกหัดนะครับเรื่องกระบวนการเชิงวิศวกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับเวลาตอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนักเรียนก็ตอบมาเลยนะครับนะ อ่ามาดูนะครับ เขียนคำตอบเข้ามาเลยนะครับดูข้อหนึ่งครับก็ถามว่า จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับนะก็การพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆขอแก้ปัญหาอย่างมีระบบภายใต้ข้อจำกัด ข้อการบริหารจัดการในการแก้ไขชิ้นงาน แล้วก็งองูมีการตั้งสมมติฐาน คำถามนะครับก็คือข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการเชิงวิศวกรรมนะครับกระบวนการเชิงวิศวกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างครับเมื่อกี้นะครับที่เราเรียนไปนะครับก็คือการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบภายใต้ข้อจำกัดนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สองนั่นเอง เวลาเรียนตอบนักเรียนก็ตอบ หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดสอง หนึ่ง ก็คือข้อที่หนึ่งจุดก็จุดสองก็คือคำตอบตอบข้อที่สองนะครับเวลาตอบนี่ไม่ใช่ตอบหนึ่งกอไก่สองขอไข่นะครับดูตัวเลือกดูคำสั่งให้ดีนะครับเวลาทำเข้ามานะครับเวลาทำเข้ามาเนี่ยดูให้ดีนะครับอย่ารีบร้อนนะครับ นะเวลานั้นแล้วก็นักเรียนก็แก้ไขไม่ถูกนะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง หนึ่งนะเราจะตอบสองเราก็เขียน หนึ่งจุดสอง นะ หนึ่งจุดสอง เข้าใจนะครับนะดูให้ดีด้วยนะครับ ต่อไปครับจากตัวเลือกต่อไปนี้ใช้ตอบคำถามข้อสองถึงข้อสี่นะใช้ตอบคำถามข้อสองถึงข้อสี่นะมีอะไรบ้างหนึ่งระบุปัญหาสองรวบรวมข้อมูลนะ สามออกแบบวิธีนะ สี่วางแผนและดำเนินการห้าทดสอบนะ ประเมินผลและปรับปรุงอ่ะทีนี้เรามาดู การวิเคราะห์เงื่อนไขนะ การวิเคราะห์เงื่อนไขหรือจำกัดนะหรือข้อจำกัดของสถานการณ์ปัญหาเป็นขั้นตอนใด ในกระบวนการเชิงวิศวกรรมนะเราเรียนผ่านไปแล้วนะเมื่อกี้ในคลิปในคลิปวิดีโอก็ครูอธิบายไปแล้วว่า นะกระบวนการเชิงนะกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เงื่อนไขหรือข้อจำกัดเนี่ยนะของสถานการณ์ปัญหาเนี่ยก็จะอยู่ในอะไรครับนะก็จะอยู่ในนะการระบุปัญหานะเพราะฉะนั้นข้อที่สองเราตอบหนึ่งเราก็เขียน สองจุดหนึ่ง นะเข้าใจนะครับเราก็เขียน สองจุดหนึ่ง นะ ไปมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่าการเขียนแผนปฏิบัติการเป็นขั้นตอนใดในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเป็นขั้นตอนใดครับการเขียนแผนนะการเขียนแผนก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ สามนั่นเองนะครับก็คือ การออกแบบวิธีแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นข้อที่สามตอบสามแล้วก็เขียน สามจุดสาม นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะครับ ขั้นตอนใดแสดงถึงความคิดหรือผลสะท้อนกลับนะหรือว่า feedback นั่นเองจากผู้ใช้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะ ก็จะอยู่ในอะไรครับอยู่ใน อ่าขั้นตอนนี้นะครับวางแผนและดำเนินการเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ตอบสี่แล้วก็ตอบ สี่จุดสี่ นะเข้าใจนะฮะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้า ปัญหาน้ำท่วมขังถนนนะเมื่อฝนตกหนักควรมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรจึงจะ ดีที่สุดนะจึงจะดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการรวบรวมปัญหาตรงนี้เราก็ต้อง นะสอบถามจากผู้ประสบจริงนั่นก็คืออะไรครับ การสัมภาษณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อห้าตอบห้านะเมื่อข้อห้าตอบห้าเราก็เขียน ห้าจุดห้า นะครับเข้าใจนะครับไม่ใช่เขียนห้า ห้ากอไก่นี่ไม่ถูกนะครับเพราะตัวเลือกมันเป็นตัวเลขนะครับนักเรียนดูด้วยนะ ต่อไปครับ มาดูอ่ะอีกสักข้อหนึ่งนะครับมาดูข้อที่เจ็ดแล้วกัน การสร้างสิ่งประดิษฐ์นะนวัตกรรมที่มีความทันสมัยเช่นรถยืนสองล้อ หรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าต้องมีความคิดตาม ตามทฤษฎีหมวกหกใบข้อใดมากที่สุดนะเมื่อกี้นะก็ก็เรียน นะผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับมันก็ต้องอาศัยเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะในเรื่องของความสร้างสรรค์เนี่ยก็จะอยู่ในหมวก หมวกสีอะไรครับหมวกสีเขียวนะ หมวกสีเขียวนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อเจ็ดตอบห้าเราก็เขียน เจ็ดจุดห้า เข้าใจนะครับอ่ะมาดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ เอาข้อสุดท้ายเลยกันนะ ในการประดิษฐ์สัญญาณเสียงเตือนจากกล่องจดหมายอุปกรณ์ที่มีความสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือสิ่งใดนะอะไรครับนะ อันนี้ก็จะอยู่ใน นะหน้าสุดท้ายของเอกสารที่ครู ใส่ไว้ในระบบนะครับนักเรียนก็ไปดูด้วยนะครับ สิ่งที่จำเป็นและก็ขาดไม่ได้ในการผลิตเสียงเตือนนั้นก็คืออะไรครับนะ buzzer นั่นเองนะ buzzer นี่คืออะไรครับ buzzer ก็คือลำโพงนะครับที่มีวงจรกำเนิดความถี่อยู่ภายภายในตัวนะครับเมื่อมีแรงดันเข้ามาเนี่ยจึงจะทำให้เกิดเสียงนะครับเมื่อมีจดหมายหล่นลงไปมันก็จะทำให้เกิดเสียงเตือนนั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการประดิษฐ์นะครับนะเสียงเตือนเนี่ยจากกล่องจดหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามนะครับ เราก็เขียน สิบจุดสาม นั่นเองนะครับอ่ะก็ครู อธิบายเพียงเท่านี้นะครับถามว่ามีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยใดๆนักเรียนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม